อ้าวอุ้มเฮ็ดอิหยังนั่น
เอาฉันกำลังตำถาดอยู่คุณ
เดี๋ยว
ไม่หยัง
เฮ็ดหยังนี่
ก็ตำถาดที่มุคุณบอกไงค่ะฉันก็ตำถาดที่นี่
อย่าว่าเด้อ
ที่ว่าอิหยังอีกสิตำถาดได้อีกมันก็มีถาดเดียวนี่ล่ะ อุ๋มอิ๋มคุณฉันมาแล้วเฮาเฮ็ดอีหยังกินมื้อนี้
มาแล้วจ้ะอุ้ม ตำถาดอุ้มมื้อนี่
ตำถาด
แม่นคุณตำเด้ออุ้มเมื่อฉันเตรียมวัตถุดิบอีหยังให้แล้วเมื่อฉันสิไปหาแนวมากินกับ แม่น
สิฉันตำถาดนี่นะ
แม่นอุ้ม
เฮาก็บ่กินตำธรรมดา
เป็นหยังอุ้ม
จิมักตำถาดให้มันยุ่งยากที่หยังคุณกินตำธรรมดาก็ได้มันแซ่บคือกัน
โอ้ยอุ้ม มันก็บ่ยุ่งยากเด้ล่ะอุ้ม ตำโลดอุ้มเมื่อฉันฟ้าวป้าอุ้ม คุณตำเลยเด้ออุ้มตำแซ่บๆเด้อ
โอ้ยอุ๋มอิ่มนี่จะแม่นมักยาก โคกกะมีสากกะมี ยังสีไม่กินตำถาดอยู่ เฮ้ย มักยากเนาะ อุ๋มอิ่มนี่ เห็นว่าฉันตำแซ่บไงฉันเฮ็ดไปทั่วไปทีบ มาเบิ่งรอให้แต่ เอฟ ซี ด่าฉัน เฮ้ย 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 ฟง ฟงไปทั่วไปทีบเอาลวดเนาะ
อ้าวอุ้มเฮ็ดอิหยังนั่น
เอาฉันกำลังตำถาดอยู่คุณ
เดี๋ยว
ไม่หยัง
เฮ็ดหยังนี่
ก็ตำถาดที่มุคุณบอกไงค่ะฉันก็ตำถาดที่นี่
อย่าว่าเด้อ
ที่ว่าอิหยังอีกสิตำถาดได้อีกมันก็มีถาดเดียวนี่ล่ะ มุ
ป้า
้ ยเป็นตาแซ่บคักคุณมีตั้งว่าหลายอย่างพุ่นน่ะป๊าดมีฮอดบักหอยแครงมีฮอดแคบหมูมีฮอดปลาหมึกมีฮอดกุ้งมีฮอดปลาเผา
แม่นอุ้มนี่ล่ะเขาจังเอิ้นว่าตำถาดนะเพราะว่ามีหลายๆอย่างแม่อุ้ม
ตำถาดมีหลายอย่างกะกะหลายอย่างอยู่แต่ตำถาดมันเฮ็ดยากตำใส่ครกธรรมดาก็ได้บัดรุ่นน่ะนะ
โอ้ยอุ้มบ่แม่นตำถาดก็คือมีหลายอย่างแม่อุ้ม
ก็นั่นล่ะก็หลายอย่างหั่นล่ะก็ใส่ครกตำก็ได้ก็แซ่บคือกันคุณ
เขา
เฮ็ดแบบนี้มันเมื่อยจักบ่ตำถาดมันเมื่อยแขนฉันน้อยๆเลยมันก็เมื่อยเข้าใจบ่คุณเวลาตำใส่ถาดน่ะนะ อืม
เอาอุ้มเอาเถอะกินเถอะเฮ้า
มามามากิน กติกาเก่าว่าขึ้น
โอเค
นะ
เอาแปลกประหลาดเต้นเย้ฉันได้กินการหมู
ยิงชุบเย้ฉันได้ที่สอง แจ๊กแจ๊ก
เร็วแน่เลยคุณดา ฉันลืมน้ำลายหลายเที่ยเราได้นี่
ไปอุ้มเย็บ ขอบคุณกันนะ ปาดปาด
เป็นไหนคุณ
ชอบความอุ้ม
ตำถาดฝีมือสัน สันหอดว่าท่านได้ซิมอยู่ไหม
อืม
นี่เร็วๆเนี่ยโถ
ปาด นี่อุ้มคุณเบิงเด้อ
ไปตาสันแล้วมาที่นี่ไปหอดคิวเนาะ หลายเนี่ยผมกินอย่างก่อนมา
เปิดอุ้ม คำใหญ่แหบไปไปอุ้มไป โอ้ย เอาไหนดี ปลาหมึก ปลาเล็ก แปะสะปลาหมึก <laughs> ปลาไปได้อิ่ม ไปไป คุณเบิงเดอร์ แปะซาปลาเผา ปลาใส่ขนมเส้น
คุณให้กินคำใหญ่ไรไม่ใส่ปากบ่หลม
ล้มอยู่ดอกอุ้ม
กินคำน้อยๆมันสิเบิดก่อนฉัน
ปาดก็จะกินหลายอย่างแท้ ฟอสอุ้มคือข้ามไงแท้
ไม่ ฉันคำไงเนาะฉันเป็นผู้เฮ็ดฉันต้องกินคำไงตัว
สิล้มปากปะนี่
อืมอยู่แล้วล่ะ
สิบ่ค่าข้อสิ
อืม